ดูข่าวน่ารักน่ารักของกลุ่มผู้สูงวัยในนิวซีแลนด์กันบ้างดีกว่านะคะ พิสูจน์ว่าอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขจริงๆ เพราะว่าตอนนี้นะคะ กลายเป็นกลุ่มนักเต้นฮิปฮอปที่อายุมากที่สุดจนกินเนสบุ๊กนี่ต้องบันทึกสถิติเลยค่ะ ซ้อมกันทุกอาทิตย์ค่ะสำหรับนักเต้นสูงวัยหัวใจฮิปฮอปที่มีชื่อว่า Hip Operation นะคะ จากเกาะไวเฮกิประเทศนิวซีแลนด์ทั้ง ยี่สิบสอง คนค่ะ เห็นแบบนี้นะคะ อย่าพูดนะว่าเป็นรุ่นปู่รุ่นย่าคุณผู้ชม เพราะว่าจริงๆเนี่ยอายุอาจจะเฉลี่ยนะคะปาเข้าไป แปดสิบเอ็ด ปีแล้วก็จริง แต่ว่าโปรไฟล์การเต้นโอนไม่ธรรมดาค่ะ ในบ้านเกิดว่าดังแล้วนะคะ ไปแสดงในงานระดับโลกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น World Hip Hop Championship โชว์ต่อหน้าผู้ชม หนึ่งหมื่น สี่ พันคนของไต้หวันนะคะ
Of them are in their eighties and nineties.
จนมีหนังสารคดีของตัวเองเนี่ยออก
The youngest is sixty-eight and the oldest is ninety-six.
ฉายมาแล้วด้วย ซึ่งทั้งหมดก็เริ่มต้นมาจากบิลลี่จอร์แดนนะคะ
Um,
ครูสอนเต้นที่เรียกกันในกลุ่มอย่างเท่ว่าบิลลี่เจบัสค่ะ
there's all sorts of medical
เธอฝึกเต้นฮิปฮอปด้วยคลิป YouTube นะคะ ก็อยากจะจัดกิจกรรมแฟลชม็อบโดยคนอายุมากที่สุดในโลกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ก็เลยรับสมัครผู้สูงอายุมาซ้อมเต้นกันอย่างจริงจัง ปรากฏว่าไปได้สวยนะคะ ก็เลยกลายมาเป็นที่มาของทีมนักเต้นฮิปฮอปแบบนี้ในเวลาต่อมาค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ อาจบางทีเนี่ยก็อาจจะมีอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นไม้เท้าเนี่ยมาช่วยซ้อมเต้นแบบนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม โดยจอแดนค่ะบอกว่าจากการที่มีสมาชิกเนี่ยโอ้หลากหลายเลยนะคะ ก็เลยมีปัญหาทางสุขภาพแตกต่างกันไป มีทั้งคนหูหนวกนะคะ ตาบอดเป็นโรคสมองเสื่อม และทุกคนก็เป็นโรคไขข้ออักเสบ แล้วก็ส่วนใหญ่เป็นโรคหัวใจด้วย ซึ่งเธอก็พูดติดตลกนะคะว่าถามมาเถอะว่าการไหนในกลุ่มแบบนี้มีหมดทุกแบบค่ะแต่ทั้งหมดนี้นะผู้ชมดีขึ้นได้เมื่อมาเต้นร่วมกับเพื่อนๆ
My wonderful new family.
ค่ะก็ได้ทั้งออกกำลังกายแล้วก็มีสังคมเพื่อนด้วยเกิดการพูดคุยผูกพันเหมือนกับเป็นครอบครัว และที่สำคัญที่สุดค่ะ คือทุกคนเนี่ยรักการเต้นแล้วก็พิสูจน์ว่าอายุไม่ใช่อุปสรรค เพราะว่าครั้งหนึ่งนะคะ จอแดนเคยท้าให้ทั้งกลุ่มเนี่ยลองตั้งเป้าหมายเล่นๆว่าจะได้ไปแสดงในงานเต้นฮิปฮอปชิงแชมป์โลกที่ลาสเวกัส พอรู้ตัวอีกที แปด เดือนต่อมาพวกเขาก็เตรียมกระเป๋าไปแสดงที่ลาสเวกัสแล้วค่ะ ส่วนตอนนี้ทางกลุ่มก็ยังมีความสุขกับการฝึกซ้อมนะคะ เพื่อไปตระเวนแสดงตามงานในบ้านเกิดที่ยังคงมีคนถามถึงเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
Thank you.
ยังฟิตอยู่เลยนะคะ อายุน้อยๆอย่างดิฉันนี่ก็ต้องมีอายกันบ้างเลยนะหูยเต้นฮิปฮอปกันเก่งนะคุณ
ค่ะ เออ
ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยทัศนคติที่มีต่อผู้สูงวัยเนี่ยอาจจะมองว่าอุ๊ยอายุ หกสิบ หกสิบห้า
ค่ะ
ปีเกษียณแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่นี่แหละที่เป็นตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจได้ด้วย อายุมากที่สุดในทีมนะคุณ
อืม
เก้าสิบหกปีก็ยังเต้นฮิปฮอปกันอยู่เลยนะ
โอ้โฮ ที่สำคัญดังตอนแก่นี่เก๋นะ
ค่ะ
ใครว่าปู่ย่าต้องอยู่บ้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้ออกทัวร์เลย เผลอๆลูกหลานต้องเฝ้าบ้านแทน
<laughs> ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณเวนิกาค่ะ